อยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
อยู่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 
ดูซิว่า
อ่า
ขาดไปสองคัน สวิง
นี่ครับ ยังอยู่ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พบกันเลยครับ วันนี้จะพามาปักเบ็ด
นี่ครับอุปก
อันนี้ทำมาใหม่ๆลองดู
รณ์ดูครับห้าสิบลังครับ โดยประมาณนี่ครับเหยื่อ เมื่อคืนฝนเมื่อวานฝนตกครับก็เลยไปเมื่อคืนไปจับไว้ ประมาณห้าสิบตัวครับ
เดี๋ยวใส่ถุง
นี่ครับ ไปครับแล้วก็นี่ เหยื่อปลาไหลครับ เป็นปลาหมึกแห้งนะครับลองดูครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหมสูตรนี้ ไปครับ
นักตังไม่ต้องมาตรงนี้ลูกมด มดแดง
นี่ครับ
ระวังเอาเท้าหล่นใส่หัวนะ
หมายเดิมครับในไร่
แม่ดูมันกำลังจะโดด
นี่ครับโอ้โห หมดส้มครับอันนี้น่าจะไข่โม่งใช่ไหมพ่อหลังพวกนี้
มันโดด
นี่ครับที่เคยมาแย่ไปนะ ไปอย่าไปกวนมันเลยเดี๋ยวปักเบ็ดไม่ได้ หน้าปักปลาไหลนะบ่อนี้
เดี๋ยวปักหนึ่ง
ตรงรูมันนะนะ
ลองดูสิ
นะครับ ไม่ทำมาใหม่โดยเฉพาะ ลองดูครับว่า สายนี้มันจะรับน้ำหนักไหวไหม
ทำมาใหม่แล้วดู
<laughs> ตัวตัวขอเปลี่ยนใหม่ครับตัวเบ็ด
ตัวเบ็ด
เป็นเบ็ดนอกครับอันนี้ ใช่ไหมอันนี้เบ็ดนอกใช่ไหม
ลองดู
ครับลองดูครับ
ลองดูงานนี้
ลองดูครับปลาไหลเยอะด้วยบ่อนี้ปลาดุกก็เยอะครับ ลองดูครับว่าปลาช่อนจะทันไหม <laughs> เสียบไม่ลงอ่ะ
ลองดู
ลงแล้ว มันสูงไปมั้งเอาลงหน่อย อ๋อ
ลองดู
ไปครับ ไปครับ ยอด นะครับ ลง นี่ครับ
ย่างเลย
<laughs> ย่างกิน <laughs> นึกว่านี่ครับเกี่ยวไม่รู้นะว่าเขาเกี่ยวกันยังไง เห็นเขาบอกมาว่า สูตรนี้ใช้ได้อยู่ครับปลาหมึกแห้ง ลองดูครับ เกี่ยวมั่วๆไป <laughs> ครับลองดู นี่ครับสายรีดครับสี่สิบปอนด์ลองดูครับว่าจะอยู่ไหมปลาไหลไป ไปครับ นี่ครับ ปักตรงรูมันเลย นี่ครับรูปลาไหลอยู่ตรงนี้ครับถ้าใครจำได้ครับที่ลงไป คลิปปักปลา นานแล้วครับหลายคลิปแล้ว นี่ครับตรงนี้ครับมันจะมีรูปลาไหลอยู่ครับที่เราหลุดเอาหลุดเอาเลยครับตรงนี้
อืม ดูอยู่ข้างหน้า
อ่ะ
หน้าหย่อนลงรูจังเลยว่ะ
อ่ะตรงนั้นมีรูด้วยเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาหาย่อนครับ
ไม่รู้
นะปักไว้ข้างหน้าแหละเดี๋ยวมันได้กินมันก็มา ลองดูครับหน้าคันเบ็ดเก่า <laughs> คันเบ็ดเก่าครับนั่น <laughs> นะครับ ลองดู นะครับคันเบ็ดเก่าไม่ได้เก็บครับน้ำท่วมครับ ครับลองดูครับว่ามันจะ ได้ผลไหมครับ กับเหยื่อสูตรนี้ ต้องไว้งั้นแหละ
ปลาไหล
ครับไปเดี๋ยวไล่ปักเบ็ดครับมันจะมืดแล้วครับไป
อืม
ต้นข้างหน้านี่โล่งๆ เนี่ยต้นต้นเนี่ย นะดูดิตัวดำมืดเลยนะ
อืม
เนี่ยทีแรกเนี่ยหนุดจุสาจะมาดอดปัก เนี่ยทีแรกผมจะมาดอดปักตรงนี้ครับ แหงนขึ้นมาเห็นก็บอกถ้าต่อยกูนะกูเผาแน่ <laughs> ก็เลย
มาดิ
โดนไปแม่นี่ครับลองดูครับอ่ะ
ดินเลย
<laughs> เออ ล้างแค้น ลมแรงครับ
ร่วง
ล้างแค้นครับ เป็นไงล่ะ ไปครับไปดูเบ็ดสิบ
ข้างบนอีกหลัง
โอ้ช่างมันข้างบนขีดไม่ถึงเยอะครับ หลังนี้มันต่อยผมผมต้องเอาคืนแค่นี้ต้องชำระฮ่าฮ่า
เฮ้ยอันนี้ทำไม
โอ้ยคันนี้ครับ
นี่คนละกัน
อ้าว โอ้คนละคันกัน แหม่นึกว่าเอาแล้ว ไหนได้ คันนู้นเขียดก็ยังอยู่ครับ อ้าวคันนู้น คันนู้นครับคันนู้นน่าจะเหยื่อหมดหรือเปล่า เราดูครับ ไป นี่ครับมาเย็นวิ่งมาตกหลุมนี้ครับวิ่งหนีแตนครับ โอ้โห ดุจริงๆ ไป เฮ้ยคันนู้นคันนู้นอยู่ครับปลาไหล ปลาไหลหรือเปล่าครับนายโยกอยู่ครับไปครับลองดูครับ คันนี้มีไหม
อืม
นิ่งนี่ครับ นี่ครับคันนี้ครับ เมื่อกี้มันยังโยกอยู่ครับ
ถอนไปแล้ว
ไม่
หักครึ่ง
มันมันหักอยู่แล้วไปคันนี้ อยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
อยู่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 
นี่ ลงนะ เห็นไหม
อ่าครับ สุดยอดครับเบ็ดปลาไหล แต่ว่าได้ผลครับเหยื่อสูตรนี้ บอกแล้วสายลีดเอาอยู่ครับ สาย พี อี ครับสี่สิบปอนด์ เนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปปลด เอาวางไว้กัน ไม่หลุดมั้ง
เฮ้ยไม่ดี
นี่ครับ ใจงามๆไป อันนี้ครับยังอยู่ดีครับ โอ้โห ลื่นครับ โอ้เบ็ดปลาไหลเรา โอ้ดูมันดึงเข้ามาครับ เอ้าอยู่ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดครับ อยู่แบบงงๆครับ ไปครับไม่มีเหยื่อละถอนไปเลย นี่ครับ โอ้ไม่โฟกัส นี่ ครับมาดู คันนี้ คันนี้เรียบร้อยครับ
ตัวยัง
ขาดไปแล้ว
หืม
ขาดไปแล้ว
อ้าว
ขาดไปแล้วจริงๆไหนบอกเอาอยู่
โอ้เฮ้ย
ไหนบอกเอาอยู่
เฮ้ยข้างบน
ไหนลองเอาถอนขึ้นมาดูดู
ขาดอะไรเนี่ย ขาดตรงมัดเลยอ่ะคิดดู
ขาด ขาดมัดบนเลยอะ ดึงแรงจัดครับ อ๋อ
สงสัย
สงสัยน่าจะไซส์
ทำไมรออยู่หน้า
ไซส์สามสี่โล ว่าสั้น ตัวใหญ่มักเอ้ยตัวใหญ่มักหลุดเสมอ นี่ครับ ทำไมมันลากไปพันอย่างนั้นล่ะ นะว่าเดี๋ยวเช็คคันนี้ก่อน <laughs> บอกแล้วครับเชือกใหม่ธรรมดาเอาไม่อยู่ครับ ปลามันดุครับ
อืม
ไปครับรอดู
กินเห็ดดิ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ เอ้าโอ่งหาย
อืม
อ๋อ อันนี้ยังอยู่
อยู่กับเรากันนะ
น้ำมันลงเยอะครับ ดูกันว่าตอนเช้านี่จะ ตัวไหม
เหยื่อเหยื่อคือเบื่ออีกแล้ว อันนี้อะไร
เออคันนี้คันนี้ครับคันนี้ครับ
อันนี้อะไรยังอยู่ยังอยู่
คันนี้ยังอยู่ครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
ลองดูซิว่า
อ่า
ขาดไปสองคัน อันนี้เป็นไง
เมื่อคืนขาดไปสองคันครับ
อันนี้สายอะไรน่าจะเป็นปลาดุก
อืม
โอ้ย
เออปลาดุกจริงด้วยมีหนวด
นั่น
อ๋อมันกัดไม่โดน โอ้ตัวเหลืองเลยวะ
น้ำมันขุ่น
โอ้ ดึงขึ้นมาบนเนี่ย ฟับ
ปลาดุกครับ
สุดยอด ปลาดุกนี่ไม่มีขาดครับ <laughs> ฟันมันกัดไม่โดน นี่ โอ้หมดกัด โอ้โหหมดกัดไข่เลย
ปลดสิ อู้เหลือง
เหลืองน่ากิน โอ้หมดเข้า เอาดึงลงมาครับ น่าจะเป็น ปลากอน้อยครับ
สวิงไง
อยู่นู่นช่วย กระโดดเลยครับ ดึงขึ้นมาโลด อยู่ดิเข้าแค่ตัวเบ็ดอย่างเงี้ย ถ้าตัวใหญ่นี่อมเข้าไปเยอะๆนี่ขาดครับ
ครับจั่ว
ครับคันที่ขาดเมื่อคืน แล้วก็คันตรงนู้นครับเนี่ยครับถ้ามัน ตัวใหญ่แล้วมันกัดถึง ขนาดนี้ลึกๆครับขาดหมดครับ เนี่ย อุ๊บถ้ามันกัดโดนแค่นี้มันก็ไม่ขาดหรอกเนาะ
ชิบ
สองแต้มครับไป นะครับ คันนี้ เบ็ดหายไปแล้วครับ คันนี้เบ็ดหายครับผม
มีพันแถวนี้เลย
หายจริงๆ ครับมาดูคันนี้ครับ คันนี้ น่าจะเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับ ต้อง น่าจะตั้งแต่เมื่อคืน
ดูดูโดน
เฮ้ยรอยมันโดนอะไรกินอ่ะ
โดนตอดหาง
ตัวเมือกหยด มันโดนตัวอะไรกิน ปลาช่อน
ปลาเล็กมาตอด
หรือปลาไหล ครับไปแต้มที่สาม ไปสามแต้มโอ้เกี่ยว ครับไปดูบ่อข้างหน้าครับบ่อปลาไหล ไป ดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้โดนดึงลงไป ลองดูครับฝั่งนี้ จะอยู่หรือเปล่า เอาพ่อ คันนู้นครับคันนู้นติด เสียงจมแจมจมแจมเลยครับครับน้ำดิน ให้ดูคันนี้ครับ คันนี้ครับติดปลาไหลครับผม อืม มันเพิ่งกิน <laughs> โอ้ นี่ครับ <laughs> คันนี้ครับติดปลาไหลครับเอาเขียดเกี่ยวนะครับนี่ มันพันจนตายเลย ไล่โอ้แต้มที่สี่ครับไป ดูแต้มที่ห้ากันครับ
มีปลาไหลต้มยำอุ้ยฝั่งนู้นปลาอะไรวะหรือว่ากบ กินกำลัง
ปลาช่อนครับ ฝั่งโน้นครับ ติด ติดขอบปากอยู่มั้ง ถ่ายไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อมันหลุด <laughs> เดี๋ยวค่อย กลับไปปลดครับเดี๋ยวต้องออกข้างนอกอยู่แล้วครับก็กลับไปฝั่งโน้น นี่ครับ นี่ครับ มันเพิ่งฮุบด้วยมั้งครับคันนี้เพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาที่ผ่านเข้าไปข้างในเนี่ยครับไปดูข้างในก่อนมันยังไม่มี ติดเลยครับ เหยื่อยังอยู่ครับคันนี้ ไปครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับผม มาครับเดี๋ยวพ่อดึงขึ้นมาเลย โอ้สายสวย สายสวยครับสายสวย เพิ่งฮุบครับเพิ่งฮุบครับ นี่ สายสวยสายสวยครับผม กดเลย นี่ครับแต้มที่ห้าเรา โอเคครับยังอยู่ไปครับเดี๋ยวไปดูบ่อข้างใน ครับมา นี่อยู่ครับ อันนี้โอ้โหอันนี้โดนครับ โอ้โห ใส่แว่นครับ ปลาช่อนใส่แว่นครับ <laughs> ไป นี่ ก่อน ให้ยังอยู่ครับไป อ่ะ <laughs> โดดครับ ปลาดุกใส่น่ากิน
ต้มยำ
ปลาดุกก็เอาอยู่แต่ถ้าพวกปลาช่อนเนี่ยไม่อยู่ขาดหมด นี่ครับ ตัวเดียว นี่ มีทั้งหมดกี่แต้ม แปดแต้มครับ
ปลาไหลสวยๆ
อะไรไซส์สวยๆครับผม นี่ นะครับปิดคลิปนะครับคุณพ่อ
ครับวันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม
นี่ใส่สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมถ้าชอบก็ กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ